ดึงดูดฝาแฝดของคุณเหมือนเวทมนต์และพวกคุณมันได้ผล สิ่งแรกที่คุณต้องทำคืออะไร คุณต้องละทิ้งตำนานคู่รัก ฉันจะพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ในตอนท้าย แต่คุณต้องปล่อยมันไป ฉันรู้แล้ว มีคนจำนวนมากที่กำลังดูอยู่ ซึ่งคิดว่าพวกเขาอยากพบกับฝาแฝด แต่มันไม่ได้ผลแบบนั้น ขอโทษทีอินเทอร์เน็ตเข้าใจผิด มันจะได้ผลก็ต่อเมื่อคุณได้พบกับฝาแฝดของคุณแล้วเท่านั้น คุณไม่ได้ตัดสินใจที่จะพบกับพวกเขา มันเกิดขึ้นเอง แล้ว คุณเข้าสู่สถานะสิ้นหวัง เหมือนกับว่าคุณอยู่ในโหมดฉุกเฉินตลอดเวลา คุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้คนคนนี้อยู่กับคุณ มันรู้สึกเหมือนกับว่าโลกกำลังจะแตกสลาย เป็นอย่างนั้นจริงหรือ นี่คือสิ่งที่สองที่คุณต้องทำ หุบปากซะ คุณต้องหยุดไล่ตามเปลวไฟแฝดของคุณ ฉันรู้ว่ามันฟังดูยาก แต่คุณทำได้ ฉันบอกคนอื่นให้ทำแบบนั้นตลอดเวลา หยุดสะกดรอยตามพวกเขาบนโซเชียลมีเดีย หยุดค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเปลวไฟแฝดอย่างสิ้นหวัง หยุดสิ้นหวัง หยุดไล่ตามพวกเขาอย่างมีพลัง คิดถึงพวกเขา โหยหาพวกเขา นอนบนเตียงตอนกลางคืน โหยหาพวกเขา คุณต้องหยุด เปลวไฟแฝดคือจิตวิญญาณเดียวกันนะเพื่อน ดังนั้นคุณต้องเป็นคู่ที่เข้ากับจิตวิญญาณของคุณเอง ตอนนี้จิตใจของคุณอยู่ในการควบคุม และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณดูสิ้นหวัง คุณต้องหยุดสิ่งนั้น และเข้าไปในจิตวิญญาณของคุณ ทำได้อย่างไร เริ่มต้นด้วยการมีสติ ทำสมาธิบ่อยๆ ฉันรู้ คุณคิดว่ามันฟังดูง่ายเกินไปที่จะได้ผล แต่ก็ทำได้ จิตใจของคุณต้องการที่จะควบคุมทุกอย่าง มันคอยบอกว่าต้องมีมากกว่านี้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาวิ่ง ดังนั้นให้ช้าลง ทำสมาธิ ทำการหายใจ ทำจิตใจให้สงบ ทำบ่อยๆ ถึงจุดหนึ่งหากคุณได้พบกับฝาแฝดไฟของคุณจริงๆ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณครั้งใหญ่ และพวกเขาจะอยากคุยกับคุณ ด่วน นั่นคือวิธีที่คุณทำ ตอนนี้จำได้ไหมว่าฉันบอกว่าจะพูดถึงอะไรในตอนท้าย คุณต้องปิดตำนานเรื่องคู่แท้อีกครั้ง คู่แท้ไม่เหมือนกับฝาแฝดไฟ มีคนจำนวนมากกำลังดูอยู่ ที่คิดว่าพวกเขาต้องการพบกับฝาแฝดไฟของพวกเขา แต่นั่นไม่ใช่วิธีการทำงานนะเพื่อนๆ